โอ้โห ทำไมไม่
อ่ะนี่คุณยังไม่อ่านรายงานที่บูนมาให้อีกเหรอคะ
รายงาน อ๋อ <laughs> ยัง นี่ทำไมแค่นี้ไม่ลงวะ
โอ้คุณสรุตคะ คุณอย่าเพิ่งเล่นสิคะอ่านรายงานก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะมาเซ็นสัญญาที่เมืองมินนะคะแล้วถ้าคุณไม่อ่านแล้วคุณจะคุยเขารู้เรื่องเหรอคะ
ไม่ได้ก็ไม่ต้องคุย นี่ โอ้โห ทำไมมันไม่
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ โครงการ100 ล้านใช่นะคะ แล้วภายในครึ่งชั่วโมงนี้เขาจะมาแล้วแล้วคุณก็ต้องคุยกับเขา
มา ก็ได้ แต่มีข้อแม้นะ
อะไรคะ
ถ้าคุณอยากให้ผมอ่านรายงานนี่แล้วก็อยากให้ผมคุยกับลูกค้า กลางวันนี้คุณไปกินข้าวกับผม
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับบูนล่ะคะ
อ้าว เกี่ยวสิเพราะว่าถ้าผมไม่คุยกับลูกค้านี่คุณจะขายหน้าเขานะ
บูนเป็นแค่เลขานะคะ
ใช่
คนที่ขายหน้าคือคุณค่ะไม่ใช่บูน
โอ้ย no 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 ไม่ใช่ผมแน่คุณบูนผมจะอธิบายให้ฟังเพราะอะไรเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนนัดเขามาใช่ไหม แล้วทีนี้พอเขามาแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องออกไปรับหน้าเขาก่อนผมใช่ไหม ใช่อีกเพราะฉะนั้นคนที่ขายหน้าก็จะต้องเป็นคุณเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณออกไปนี่คุณจะทำหน้ายังไงเนี่ยตอนที่คุณจะต้องบอกเขาว่า ขอโทษนะคะคุณสรุตไม่มีอารมณ์ที่จะรับแขกค่ะ <laughs> อายนะน่าอายก็จริงๆเลยคุณบูเพราะฉะนั้น ไปกินข้าวกลางวันกับผมดีๆดีกว่านะ
นี่บูไม่นึกเลยนะคะว่าคุณสรุตจะเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ย
ใช่ ผมไม่ชอบมีเหตุผลแต่ผมชอบมีสตางค์ <laughs> ยังไงตกลงจะให้ผมอ่านรายงานนี่ไหม
นี่มัน บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะคะ ยังไม่เข้าออฟฟิศกันอีกเหรอคะ
โอ้ บน ใจเย็นก็ได้ครับโอ้โห บริษัทของผมเองนะผมจะกลับไปเมื่อไหร่ใครจะกล้าว่าผมใช่ไหม เย็นๆนะผมไม่ต้องวอรี่หรอกนี่ กินต่อดีกว่านะ <laughs> อร่อยแม่นะเอาละ เอาละเอาละ
แล้ว คุณนพพรเขาว่ายังไงบ้างคะ
นพพร ใครอ่ะ
โธ่ก็ลูกค้าที่เพิ่งมาพบคุณเมื่อกี้นี้ไงคะ
แม่รู้ใครก็นพพร คืออย่างนี้ผมไม่ได้ใส่ใจฟังเขาเท่าไหร่นะคุณบุญแล้วผมจะบอกอะไรคุณด้วยว่าคุณไม่ต้องไปสนใจเลยนะลูกค้ารายย่อยอย่างนี้ ผมไม่สนหรอกจิ๊บจอยเอ้ยจิ้มผิดเลย <laughs> จิ๊บจอย
โครงการ100 ล้านเนี่ยนะคะจิ๊บจอย
ใช่ นี่ผมบอกนะไม่ว่าจะร้อย หรือว่ามากกว่าพันหรือว่าจะเป็นหมื่นนะ มันไม่มีค่าอะไรสำหรับผมเลยเท่ากับ ที่ผมได้มากินข้าวกับคุณบุญมื้อนี้เลย
นี่ทีหลังคุณอย่าพูดอย่างนี้นะฉันไม่อยากจะฟัง
เอ๊ะคุณบุญ ผมพูดอะไรผิดไปเหรอคุณถึงไม่อยากฟังอ่ะ
บุญมาทำงานนะคะ
ใช่
เป็นเลขาของคุณ
ใช่ถูกต้อง
ไม่มีจุดมุ่งหมายอย่างอื่นเลย แล้วคุณก็เป็นแค่เจ้านายของบุญอย่างเดียวเท่านั้นเอง
จ้ะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย คุณบุญคิดอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวสำลักอีกนี่ผมจะบอกอะไรให้นะคุณบุญนะคุณบุญเคยได้ยินโบราณไหมที่เขาบอกว่าเวลานี่น่าจะเปลี่ยนใจคนคุณบุญ แล้วผมก็คิดว่าคุณบูญนี่แหละจะต้องเปลี่ยนใจก็ติดคออยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณบูญเปลี่ยนใจเมื่อไหร่นะ คุณบูญบอกผมด้วยนะฮะ ปีนต่อเหอะน้องเอาข้าวมาอีกนี่แล้วเอาอาหารมาอีกด้วย โอ้ย
เพราะว่าฟังดูอ่ะยีตาสรุปเจ้านายเธอท่าทางไม่ค่อยเต็มมั้ง
คงงั้นมั้ง
โถเอ้ยแล้วก็ทนทำอยู่ได้ทำไมไม่ลาออกซะละฮะ
แหมพูดง่ายนะแต่ทำยากนะฉันเพิ่งทำงานมา 2-3 เดือนเองอ่ะพอออกตอนนี้คุณแม่บ่นไม่มีวันจบสิ้นเลย
ก็เธอนะพอเรียนจบนะแทนที่จะออกไปเดินท่องเดินเที่ยวหรือว่าไปเรียนต่อเมืองนอกแบบคนอื่นเขาอะกลับมารีบทำงานแล้วทีอย่างเงี้ยทำมาบ่น
เรื่องอะไรมาว่าฉันคนเดียวอ่ะที่ตู่มาเห็นไหมจบแล้วเป็นสอนอยู่ที่คณะเลยทำไมไม่ว่าบ้างอ่ะ
อ่า
อุ้ย
ค่ะ
นี่แต่งานฉันมันไม่ซีเรียสนะยะหล่อนฉันสอนละครเด็กๆสนุกจะตายอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสอนไม่กี่ period เองและอีกอย่างนึงนะฉันไม่ต้องไปรบราฆ่าฟันกับเจ้านายเลยไม่เหมือนหล่อนหรอกอย่า แต่ก็ยังว่านะเลขากับเจ้านายนะมันก็เหมือนน้ำมันกับไฟพอเจอกันปุ๊บมันก็ลุกพลึบ
ว้าย นี่ถ้าวันไหนนะเธอโดนเจ้านายเธอวิ่งไล่ปล้ำรอบๆบนโต๊ะเนี่ยนะเหมือนในหนังการ์ตูนเนี่ยโทรบอกแล้วนะฉันกับตุ๋มมันจะไปช่วยเชียร์
ใช่ใช่ วิ่งบุ้ม นี่ได้ข่าวไอ้ดาวหรือเปล่ามันไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วนะไปอาทิตย์ที่แล้วนี่เองอ่ะ
เหรอ โอ๊ยทำไมฉันไม่รู้อ่ะทำไมมันไม่เห็นโทรบอกฉันเลยอ่ะ
ตัวมันเองก็จะแย่เพราะว่าอยู่ทางนู้นเนี่ยเขาเปิดเร็วก็เลยต้องรีบไป
เอ้ยพูดถึงนางดาวเนี่ยนะฉันว่ามันแปลกๆนะ จะเรียนอะไรก็ไม่เรียนนะ จบอักษรแต่กลับไปต่อโทเปียโนว้ายบ้าๆบอๆไงไม่รู้
โหที่ออสเตรีย
ฉันอะเสียดายเวลาเสียดายวิชาที่มันเรียนมาตั้ง4 ปีอะ
ไม่เห็นน่าเสียดายเลยทำในสิ่งที่ตัวเองชอบถึงแม้จะเริ่มช้าไปสักหน่อยแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เริ่มเลย
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ด้วย
คุณการบูลขาพูดจามีสาระมากเลยนะคะแต่แลดูเป็นอารมณ์ส่วนตัวมากเกินไปหรือเปล่า เนี่ยนะแสดงว่าอยากทำอะไรที่ตัวเองชอบแต่ไม่มีโอกาสก็เลยเก็บกดใช่ไหม
บ้า แต่ช่วงนี้นะไอ้พวกเพื่อนๆเราเนี่ยไปเรียนต่อเมืองนอกกันเยอะเลยเหลือไม่กี่คนเองอะ นางเจ้า
ฮะ
ทำไมหล่อนไม่ไปเรียนต่อเมืองนอกยะเรียนที่เมืองไทยทำไมฉันอะเซ็งขี้หน้าหล่อนมากเลย
อุ้ยอย่าเพิ่งเบื่อนะความจริงก็อยากไปเหมือนกันน่ะแต่ว่าแม่ฉันนะก็เจ็บก็ออดก็แอดอย่างเงี้ยก็เลยเป็นห่วง แต่จริงๆแล้วเรียนต่อโทเนี่ยจะเมืองไทยหรือเมืองนอกมันก็ไม่ต่างกันใช่ไหมบูน
ก็คงอย่างนั้นมั้งพูดถึงเรียนต่อนอกนะนี่น่าอิจฉายายแอนจังเลยเขาโทรมาบอกฉันทำไมรู้มะได้ไปเรียนออกแบบลายผ้าที่ฝรั่งเศสอ่ะโอ้โหอยากไปมากเลยปารีสอ่ะ
โอ้โหน่าสงสารถ้าอยากไปนักเนี่ยก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่สิจ๊ะไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย
ทำไมจะไม่ยากล่ะพวกเธอก็เห็นนี่ว่าคุณพ่อคุณแม่ฉันให้ฉันไปไหนได้ที่ไหนล่ะ เนี่ยคงต้องทำงานอีกสักพักหนึ่งนะให้ท่านเห็นว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยหาทางไปวันหลัง
ทำไมเธอไม่ไปหาในพาทีน้องชายเธอล่ะก็เห็นว่าเรียนต่ออยู่ที่อังกฤษไม่ใช่เหรอ
อ่า
ฮะ
แต่ฉันไม่อยากอยู่อังกฤษอ่ะฉันอยากไปปารีสไม่รู้เป็นยังไงอยากไปปารีสมากเลย ถ้าชาตินี้ไม่ตายซะก่อนนะคงได้ไปมั้ง
ประธานโทษนะคะคุณการบูลค่ะไม่ทราบขัดจังหวะหรือเปล่า นี่
ขาด
ขัด <laughs> โทษนะฉันไม่รู้ว่าหล่อนจะฝันเฟื่องไปอีกนานหรือเปล่าเพราะตอนนี้ดูเวลาด้วยนะจะ6 โมงเย็นแล้วยังไม่กลับบ้านอีกเดี๋ยวเธอ6
อืม
โมงปิ๊งนะคุณแม่โทรตามเจ้าละวันเลย
อ๋อตายแล้วตายแล้วงั้นเดี๋ยวฉันต้องกลับแล้วล่ะ
เออ
โอ้ยแต่ฉันไม่อยากกลับเลยอ่ะ
นางเด็กใจแตกเป็นอะไรยะถึงไม่อยากกลับบ้านนะฮะ
มันไม่ใช่ไม่อยากกลับหรอกนะแต่ตอนนี้ที่บ้านมันวุ่นวายมากเลยเดี๋ยวคนนั้นเข้าคนนี้ออกคนนั้นเข้าคนนี้ออกอุ้ยน่ารำคาญ
หนุ่มๆแล้วสิใช่ไหม
อืม
ใช่ป่ะ เห็นไหมนึกแล้วเอ๊ะทำไมยังไม่ชินสักทีเนอะความจริงอะตั้งแต่เธอคบกับพวกเรามาตลอดมาเนี่ยก็มีแต่หนุ่มๆรุมจีบเธออะ
อืม
แต่คนนี้ไม่เหมือนคนอื่นนะสิ นายสลุดเนี่ยคุณแม่โอมากเลย
หมดกัน ฉันว่าลองคุณแม่เห็นด้วยแบบนี้นะอนาคตที่จะไปเรียนต่อเมืองนอกของเธอนะจบเหตอนนี้นะจ๊ะแม่การบูลจ๋าเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวดีกว่านะ
พูดบ้าๆล่ะทำอย่างเงี้ยก็เท่ากับไอ้บูลมันสิ้นคิดเท่านั้นเองอะ คนเราอะนะมันจะต้องมีวิถีชีวิตเป็นของตัวเองแบบที่ไม่มีใครมาบังคับได้อะจริงไหมบูลฉันพูดถูกไหม <laughs> นี่แล้วถ้าวันไหนนะมีผู้ชายมาวอแวร์หล่อนแล้วหล่อนไม่สนใจเนี่ยนะกรุณาบอกเรา ตุ้มเจ้า
อืม
สองพยัคฆ์ร้ายปราบผู้ชาย <laughs> ได้รับรางวัลจากกองปราบ4 ปีซ้อน <laughs> ใช่ไหมแค่นี้แค่ผู้ชายคนเดียวทำไมจะต้องวอรี่ใช่ไหม
เด็ก
มันไม่ใช่คนเดียวอะสิ
กลับมาแล้วนะครับคุณบุญ <laughs> ครับผมเองครับแม้วันนี้คุณบุญกลับบ้านเย็นนะครับสงสัยรถคงจะติดใช่ไหมครับ
คุณวิชัย
เออไม่ใช่สิโอ้ถือถุงอยู่ในมืออย่างนี้ต้องไปช้อปปิ้งมาแน่เลยผมช่วยถือนะครับคุณบุญครับผมช่วยถือ
อ๋อ ไม่ต้องค่ะบุญถือเองได้
ไม่ต้องไม่ได้ครับเตี่ยผมสอนมานะครับคุณบุญว่าตีใหญ่เอ้ยเองจะต้องไม่ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเองจะต้องเป็นสุภาพบุรุษของผู้หญิงทุกๆคนเตี่ยผมสอนเก่งครับ <laughs> คุณบุญวันนี้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษนะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะนี่บูนเหนียวตัวมากเลยเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
อ๋อ โอ้ แม่ผมนี่แย่จริงๆนะเกะหัวตัวเองจริงๆเลยนะครับลืมไปมัวแต่คิดถึงของคุณบูงอยู่เยอะๆนะฮะคุณบุญไปอาบน้ำกล่องเลยครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับคุณบุญไปเลย
อืม ไม่ต้องค่ะที่บ้านของบูน
ลืมไปครับ <laughs> ลืมไปขอโทษคุณบุญนะครับคุณบุญอาบน้ำนะครับอาบให้สบายตัวเลยนะครับแล้วคุณบุญก็สดชื่น
อ้าวคุยอะไรกันอยู่แล้วลูก
อ้าวคุณพ่อ
น่าสนุกเชียวนะเนี่ย ฮะ
ได้อะไรมาใหม่คะเนี่ย
อ๋อนี่ต้นนมแมวไงล่ะลูก นี่แหละพ่อหามาตั้งนานเลยอยากได้มาตั้งนานแล้วอุตส่าห์ไปสั่งไว้ตั้งหลายเจ้านะไม่เคยได้เลย นี่อาเฮียนี่เขาเอามาให้ขอบใจมากนะพ่อคุณ
ผมเห็นคุณอาเขาบ่นๆอยู่หลายวันนะครับว่าอยากจะได้พอดีไปต้นไปที่บ้านคนโรงงานมา
อืม
<laughs> พอดีเจอต้นนมแมวมาก็เลย ตอนกิ่งมาให้คุณอานะครับ <laughs> คุณอาคงถูกใจนะครับ
โอ้ยิ่งกว่าถูกใจซะอีก <laughs> เดี๋ยวอาจจะเอาไปลงแถว ริมสนามตรงนู้นน่ะนะ
ดีครับ
ไปช่วยพ่อลงต้นไม้หน่อยไหมล่ะ
อ๋อไม่ไหวค่ะเดี๋ยวบุญขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันตอนทานข้าวค่ะ
ตามใจ
อาบน้ำให้ชื่นใจนะครับ ว้าย เปล่าครับไม่มีอะไรครับลืมไปครับคุณบุญแกน่ารักดีนะครับคุณอาครับ คุณอา เอาไปปลูกนะครับเดี๋ยวผมไปช่วยปลูกดีกว่านะครับคุณ
อ้าว
ไปปลูกนะฮะเดี๋ยวผมช่วยถือนะครับคุณอานะครับเอาไปลงจะได้โตนะครับลกน้ำระวังนะสวยๆครับ
เบาๆได้ได้ได้